สะเทือนบีจี เซอร์เกเยฟเจ็บหนักถอนตัวจากเอเชียนคัพ สมาคมอุซเบย์ยืนยันอิกอร์ เซอร์เกเยฟถอนตัวจากเอเชียนคัพเพราะเจ็บหนัก สมาคมฟุตบอลอุซเบกิสถานประกาศถอนตัวอิกอร์ เซอร์เกเยฟกองหน้าบีจีปทุมยูไนเต็ดออกจากเวทีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังได้รับบาดเจ็บจากเกมพบกับทีมชาติออสเตรเลียในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม บี ดาวยิงจากบีจีปทุมยูไนเต็ดถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ หกสิบสาม ในขณะที่เกมกำลังเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่เข้าสู่นาทีที่ แปดสิบสอง ออสเตรเลียได้จังหวะโต้กลับ เซอร์เกเยฟพยายามสปีดกลับแดนตัวเองเพื่อสกัดบอลคู่แข่ง แต่กลับมีอาการบาดเจ็บและล้มลงไปเอง ก่อนที่จะจับไปที่บริเวณแฮมสตริงนั้นผู้ตัดสินจึงเป่าหยุดเกมให้แพทย์เข้ามาดูอาการ
จาก
ซึ่งปรากฏว่าแนวรุกวัย สามสิบเอ็ด ปีเล่นต่อไม่ไหว และโดนหามออกจากสนามหลังลงไปเล่นแค่ ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้น ทั้งนี้คาดว่าอิกอร์ เซอร์เกเยฟจะต้องใช้เวลารักษาตัวประมาณ เจ็ดถึงเก้า เดือน นั่นทำให้บีจีปทุมยูไนเต็ดอาจจำเป็นต้องหากองหน้าต่างชาติคนใหม่ เข้ามาเสริมทัพในเลกที่สอง บิ๊กทีมไทยลีกสนดึงเอเลียสกลับไทยหลังผลงานแจ่มกับทีมชาติ มีรายงานว่ายักษ์ใหญ่ไทยลีกกำลังแสดงความสนใจเอเลียสดอเลาะหลังใกล้หมดสัญญากับบาหลียูไนเต็ดและกำลังผลงานดีในการรับใช้ชาติ โดยผลงานในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ของทีมชาติไทยกำลังไปได้สวยหลังเก็บได้สี่คะแนนจากสองเกมแรกซึ่งแข่งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นต้องมีชื่อของเอเลียสดอเลาะกองหลังร่างยักษ์จากสโมสรบาหลียูไนเต็ดทีมดังในลีกของประเทศอินโดนีเซียโดยผลงานที่โดดเด่นและจากสัญญาของเอเลียสดอเลาะที่กำลังจะใกล้สิ้นสุดสัญญากับบาหลียูไนเต็ดในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม
ซึ่ง
สองพันยี่สิบสี่ ตามอ้างอิงจากทางทรานเฟอร์มาร์เก็ตล่าสุดทำให้มีรายงานจากเพจวันแมนโชว์บายแมนโกสินเผยออกมาว่ามีสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกได้แสดงความสนใจในตัวของกองหลังวัย สามสิบสาม ปีเพื่อดึงตัวกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้ง สำหรับเอเลียสดอเลาะถือเป็นแข้งตัวหลักและรับใช้ต้นสังกัดบาหลียูไนเต็ดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดในฤดูกาลนี้ ยิงไปได้ สาม ประตู ก่อนจะมาเข้าแคมป์รับใช้ทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ โค้ชแบนไม่หวั่นคู่แข่งเริ่มจับทางแบงคอกได้เร่งปรับเกมรุกลุยเลกสอง โค้ชแบนทัชตะวันศรีปานกุนซือทีมจ่าฝูงไทยลีกหนึ่งอย่างแข้งเทพทูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับลุยไทยลีกเลกสองเล็งผู้เล่นแดนกลางเอาไว้เพื่อประสิทธิภาพเกมรุกให้มากขึ้นและต้องหาวิธีการไม่ให้คู่แข่งจับทางได้เหมือนตอนเด็กแรกที่เพิ่งเปิดซีซั่นโดยโค้ชแบนได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้เรายังมีเวลาที่จะหาผู้เล่นใหม่มาเสริมทัพส่วนตัวผมมองหาผู้เล่นในแดนกลางเพราะต้องการนักเตะที่จะมา control การเล่นของทีมต้องเป็นผู้เล่นที่เสียบอลยากด้วยเพื่อจะได้ช่วยสร้างมิติการเล่นแบบใหม่ๆให้กับทีมได้ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นใครแน่นอนว่าในเลกสองทุกอย่างจะยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าทีมคู่แข่งเขาเริ่มที่จะจับวิธีการเล่นของเราได้จะเห็นได้ชัดว่าช่วงท้ายเลกแรกเรามีผลงานที่ค่อนข้างไม่น่าพอใจนักนั่นเพราะคู่แข่งรู้ว่าจะเล่นกับเราอย่างไรดังนั้นเลกสองเราจะพยายามเพิ่มประสิทธิภาพในแนวรุกการจบสกอร์ให้คมกว่าเดิมต้องพยายามไม่ให้คู่แข่งจับวิธีการเล่นของเราได้ซึ่งนอกจากต้องหาตัวกลางที่จะมาสร้างความแตกต่างแล้ว
และต้อง แต่ เริ่ม
เราก็ได้กองหน้าที่มีประสบการณ์อย่างก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนมาช่วยทีมซึ่งน่าจะทำให้ทีมมีความหลากหลายมากขึ้นก็อยากให้แฟนบอลมาเป็นกำลังใจกันเยอะๆ โค้ชแบนกล่าว สำหรับแข้งเทพทูแบงค็อกยูไนเต็ดจบเลกแรกด้วยการรั้งจ่าฝูง สิบห้า นัดมี สามสิบสี่ คะแนนและนำทีมอันดับสองอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ สี่ คะแนนโดยมีโปรแกรมลงเล่นเกมแรกของเลกสองในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์โดยออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดเวลา สิบเก้า นาฬิกา ไม่ใช่แค่เข้ารอบมาซาทาดะอิชิอิชมช้างศึกวินัยเยี่ยมก้าวพาทีมชาติไทยไปให้ไกลในเอเชียนคัพ มาซาทาดะอิชิอิประกาศก้าวอยากพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จมากกว่านี้ไม่ใช่แค่รอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพชมเปาะลูกทีมช้างศึกวินัยเยี่ยมทุ่มเทเต็มร้อยจนเก็บคลีนชีทสองเกมติดเผยแมตช์หน้าฉะซาอุดิอาระเบียได้สั่งทีมงานวิเคราะห์ทำงานทันที
ประสบ
หลังจากที่ทีมชาติไทยลงสนามในเกมนัดที่สองของกลุ่ม เอ เสมอกับโอมาน ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาทำให้ทัพช้างศึกลงเตะสองนัดมีสี่คะแนนจ่อผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จล่าสุดมาซาทาดะอิชิอิกุนซือใหญ่ของทีมมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้ว่า
ออก
ก่อนเริ่มเกมเราได้วางแผนไว้เพื่อจะเก็บสามแต้มแต่พอเวลาผ่านไปเราต้องเปลี่ยนแผนเพราะมองว่าการมีหนึ่งคะแนนก็เพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปของรายการนี้เราไม่เสียประตูได้ทั้งสองนัดติดต่อกันก็ต้องชมลูกทีมทุกคนที่เล่นกันได้อย่างมีระเบียบวินัยช่วยกันเล่นอย่างทุ่มเทแต่เป้าหมายของเราอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ไม่ใช่แค่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เท่านั้นเกมที่จะพบกับซาอุดิอาระเบียแน่นอนว่าเราจะไม่มีธีราทรบุญมาทันซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องมาทำการบ้านเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับทีมซาอุดิอาระเบียโดยทีมงานวิเคราะห์ของเราจะเริ่มทำงานทันทีหลังจากนี้อิชิอิกล่าว สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยทีมอันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลกเตรียมพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียทีมอันดับห้าสิบหกของโลกในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่สนาม Education City Stadium เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา บิ๊กเป้แย้มแผนเสริมทัพกิเลนผยองก่อนกลับมาลุยศึกในเลกที่สอง โรนัลดิซื่อวาจาออกมาเผยถึงแผนการเสริมทัพของเมืองทองยูไนเต็ดแย้มเล็งดึงตัวดีกรีเจลีกเข้ามาเติมแกร่งในเลกที่สอง ความเคลื่อนไหวในการเสริมตัวผู้เล่นของเมืองทองยูไนเต็ดทีมดังในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดได้รับการรายงานจากเพจบี้บางปะกงถึงการเสริมทัพของทีมในช่วงเลกที่สองโดยมีการเปิดเผยออกมาจากบิ๊กเป้โรนัลดิซื่อวาจาผู้อำนวยการของทัพกิเลนผยองว่า เมืองทองยูไนเต็ดมีแผนในการเสริมทัพที่ชัดเจนแล้วและจะมองไปที่การแก้เกมรับที่เป็นจุดอ่อนทั้งมีเป้าหมายอยู่ที่การดึงนักเตะญี่ปุ่นในเจลีกเข้ามาเติมเต็มความแข็งแกร่งในโควต้าเอเชียให้กับทีมในเลกที่สองซึ่งคาดว่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้
ความ
ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่ สิบหก เลกที่สอง เมืองทองยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านพบทูแบงค็อกยูไนเต็ดในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกา